โอเคนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้นะครับจะมารีวิวสกิลของนักดาบนะครับ หรืออาชีพจอมยุทธนั่นเองนะครับ ก็คือสกิลแรกเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับของคลาสหนึ่งนะ คลาสหนึ่งมันจะมีสกิลที่เป็นไออันนี้นะครับ ที่เป็น debuff ก็คือสกิลเนี้ยนะครับ คือมันจะเปลี่ยนจาก mana ให้จากเลือดกลายเป็น mana นะครับ ก็คือ use 1 HP เปอร์เซ็นต์นะครับ to restore 1 MP mana นะครับ ก็คือเปลี่ยนจากเลือดเป็น mana นั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ คิดว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ต่อมาสกิลที่2นะครับ ก็คือจะเพิ่มพลังโจมตี 30%นะครับ ถ้าเราอัพเต็ม เห็นไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ค่อนข้างดีนะครับ เพิ่ม damage ให้เราด้วย สกิลที่2นะครับ จะเป็นสกิลเพิ่มพลังป้องกันให้เรานะครับ น่าจะ 20%นะครับ ตอนนี้ผมอัพไปแค่ 10 เองนะครับ สกิลนี้นะครับ ค่อนข้างดีเลยนะ สกิลนี้นะครับ เพิ่มนักดาบเนี่ย มันดีตรงที่มีพลัง buff โจมตีนะครับ แล้วก็มี buff ป้องกันในตัวนะครับ แล้วก็สกิลนี้นะครับเป็นท่าบล็อกนะ ถ้าเรากดย่อลงมาเนี่ย มันจะเป็นท่ายกมือขึ้นมากันนะครับ ศัตรูจะตีเราไม่เข้าเลยนะครับ ถ้าเราใช้ท่านี้นะถ้าใน PC เนี่ยค่อนข้างดีนะครับ แต่ว่าใน mobile นี่ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับ อาจจะเหมาะกับ PVP นะครับ ถ้าเป็นการฟาร์มเนี่ย จะไม่ค่อยได้ใช้นะสกิลนี้นะครับ ก็คือการอัพตอนเริ่มต้นนะครับเราควรจะอัพ buff ป้องกัน buff โจมตีกับ buff ป้องกันไปก่อนนะครับ ช่วงแรกๆนะครับต่อมาจะเป็นผมจะเล่นเป็นสายดาบนะ มันคือเป็นคาตานะนะครับแล้วก็ passive ตรงนี้นะครับ ให้เราอัพเต็มได้เลยนะครับ ส่วนสกิลฟาร์มเนี่ย3สกิลเนี่ยเอาไว้แค่1ก็พอนะครับ เราจะไปเน้นที่ buff นะครับเดี๋ยวเราจะไปกดสกิลให้ดูนะครับ ก็คืออันแรกนะครับ ก็เปลี่ยนจากเลือดเป็น mana นะครับ อันนี้เห็นไหมประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์สกิลนะครับแล้วก็สกิลที่2นะครับ จะเป็น buff นะครับเอฟเฟกต์ buff ค่อนข้างสวยเลยนะ เป็น buff โจมตีนะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเอฟเฟกต์ buff ป้องกันนะครับเนี่ยสวยเลยนะครับ buff เป็น buff ป้องกันนะครับ แล้วก็สกิลที่4จะเป็น ไม่แน่ใจว่าชื่อระฆังทองหรือเปล่านะเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราปกติเนี่ยท่านี้จะเป็นท่าบล็อกอยู่แล้วนะครับปกตินะท่านี้คือท่าบล็อกนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยถ้าบล็อกปกติเนี่ยมันอาจจะ damage 1,000 นะครับ แต่ถ้าเราใช้ท่านี้เนี่ย damage ลดลงเยอะมากนะ ถ้าเราบล็อกได้นะครับ ประมาณนี้ ต่อไปเป็นท่าสกิลนะครับ สกิลที่1นะ สกิลนี้นี่ นะครับ ประมาณนี้ นี่ก็ skill ที่2นะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยนักดาบอาจจะ อดทนหน่อย <laughs> นะครับ skill ไม่ค่อยการฟาร์มนี้ค่อนข้าง ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะตัวอาชีพนักดาบนะครับ แล้วก็ skill นี้ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้าง delay นิดนึงนะไม่ผมจำ feeling ไม่ได้ละ มันควร delay อย่างนี้หรือเปล่านะครับ ผมรู้สึกว่า skill นี้มันน่าจะลงเร็วกว่านี้นะ ประมาณนี้เดี๋ยวเราจะลองกด auto ให้ดูนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้เลย ความช้ามากนะครับ นักดาบนะ ความค่อนข้างช้าเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะเป็น skill ต่อไปนะครับ จะเป็น skill ฝ่ายนะครับ ก็คือ skill นี้นะครับ เหมือนกันเลยนะครับ จริงๆในต่อไปเนี่ยผมอาจจะข้าม skill พวกนี้ไปนะ เพราะว่า มันเหมือนกันทุกอันนะครับประมาณนี้ ถ้าเป็นธรรมะก็จะเป็นสีเขียวใช่ไหมถ้าเป็นอาธรรมก็จะเป็นสีแดง นะครับ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเอาไว้นั่งเท่ๆเฉยๆนะ skill นี้ นี่ฝ่ามือมังกรนะครับ ครับต่อไปเดี๋ยวเราไปดู skill ของคลาส2กันเลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นคลาส2นะครับคลาส2ก็จะประมาณนี้ อันแรกเนี่ยก็จะเป็น passive นะครับ ที่ใช้เพิ่มเลือดเพิ่ม mana นะครับ อันนี้เห็นไหมอันนี้ก็ปกติเลยนะครับ ทุกสายจะมี 2 อันนี้เหมือนกันหมดเลยนะครับ max เลือดกับ max mana นะครับ ส่วน skill นี้ก็จะเป็น buff เวลาฟาร์มวิญญาณเนี่ยเราจะได้ ความโกรธเราจะ เพิ่มขึ้นนะจะอาจจะได้วิญญาณแดงมากขึ้นประมาณนี้นะครับไอตัวนี้นะ ต่อไป skill คำรามนะครับ อันนี้จะเป็น skill 93 หรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็น skill คำรามก็ใช้ได้ทั้งกระบี่แล้วก็ทั้งนักดาบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นอันนี้นะครับ อันนี้จะเป็น skill อมตะนะครับ จะอมตะ 3 วินะ ตอนนี้นะครับ มีโอกาสติด 10%ถ้าอันนี้ผมเอาไว้แค่1นะก็จะมี โอกาสติด 10%นะครับกันอมตะทุก skill เลยทุกอย่างเลยนะครับ ทุก skill เลยนะ ที่เป็น Ghost Online เนี่ยได้ 3 วินะครับ ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นของคาตานะนะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill สกิลนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราโจมตีใส่ศัตรูเนี่ย จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามกระเด็นนะครับ สกิลนี้นะครับ แล้วก็สกิลที่2นะครับ ฟันดาบรอบตัวเลยสกิลนี้ผมค่อนข้างชอบนะ ตอนเล่นนะครับสกิลนี้ แล้วก็สกิลนี้จะเป็นการวาดดาบนะครับ แล้วก็ดาบอะแสงดาบจะพุ่งออกไปนะครับ แล้วก็อันนี้จะเอาดาบอันใหญ่ออกมานะ มาช่วยฟันนะครับ เดี๋ยวไปลองดูเป็น เดี๋ยวเราไปลองดูตัวอย่างสกิลกันนะครับ เดี๋ยวเราจะลองกด buff ก่อนนะครับ buff ตัวนี้ นี่ มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านล่าง time you take fury 0.1 นะครับ ต่อไปจะเป็นสกิลอมตะนะครับ นี่จะมีแสงด้านหลัง 3 วินะครับ ที่เลเวล 1 นะครับ ค่อนข้างดีนะ เหมาะกับการใช้ PVP ใช้ War นะครับ สกิลนี้นะ ต่อมาคำรามนะครับ สกิลนี้จะทำ damage ศัตรูรอบข้างทั้งหมดเลยนะครับ สกิลนี้ นี่ค่อนข้างดีนะ ต่อไปสกิลนี้นะครับ ที่ว่าผลักศัตรูกระเด็นนะครับ ต่อไปจะเป็นการฟันดาบรอบตัวนะครับ อันนี้นะสวยเลยนะครับสกิลนี้ combo กันนะ เนี่ย เวลาเรากระโดดนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนักดาบนะครับ เห็นไหม step นะครับ step <laughs> โอเค แล้วก็สกิลนี้จะเป็นการวาดเห็นไหมแล้วก็ดาบจะพุ่งออกไปนะครับ แล้วก็สกิลนี้สกิลดาบนะครับนี่ เรียกดาบออกมาค่อนข้างสวยนะสกิลของเวอร์ชัน M นะครับ Motion Mobile ค่อนข้างสวยเลยนะครับเดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวไปลอง เปิด auto ให้นะครับสำหรับสกิลของคลาส2นะยังไม่มีคลาส1ผสมนะครับตอนนี้ นี่ สกิลอมตะเนี่ยมีโอกาสติดและไม่ติดนะ 10% นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับสกิลนักดาบ พอขึ้นคลาส2เนี่ยที่เลเวล40เมื่อไหร่เนี่ย ค่อนข้างฟาร์มได้เร็วนะครับ ประมาณนี้นะ น่าเล่นขึ้นเยอะนะนักดาบนะครับ โอเคนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะไปลอง เป็น full set แล้วกันนะครับ ที่เราจะใช้ผสมกันนะ เดี๋ยวเราลองกด auto กันเลยนะครับ เนี่ย full buff เท่มากนะนักดาบนะครับ ถามว่าได้ใช้ไหมไม่นะ <laughs> นี่นะครับค่อนข้างดีเลย โอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับอาชีพจอมยุทธหรือว่านักดาบนะครับ เดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะมีคลิปของ อาชีพไหนเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ